สวัสดีครับ อากาศเช้าๆแบบนี้ ใครที่กำลังหาเครื่องชงกาแฟสดอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟของ Duchess นะครับ ตัวนี้ราคาแค่พันกว่าบาทเองนะครับ อุปกรณ์พร้อมชงเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือวิธีชงเขาง่ายๆเลยนะครับ ใส่กาแฟแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือใครที่กำลังจะเปิดคาเฟ่อยู่ หรือว่าจะหาซื้อเก็บไว้ที่สำนักงานที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ ราคาเพียงพันกว่าบาทเองนะครับ ราคาค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับเครื่องชงกาแฟสดที่แบบคล้ายๆสไตล์คาเฟ่อะไรแบบนี้นะครับ ที่ต้องการกาแฟสดหอมๆนุ่มๆไว้กินนะครับเนี่ยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เครื่องชงกาแฟของ Duchess นะครับเนี่ยนะครับ วิธีใช้เขาก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วก็จะได้กาแฟที่แบบหอมๆนุ่มๆไว้ไว้กินไว้ดื่มตอนเช้านะครับเนี่ยนะครับ คือแบบนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างโอเคครับ ราคาเพียงพันกว่าบาทเองนะครับ เราก็จะได้กาแฟแบบที่มันนุ่มๆไว้กินตอนเช้านะครับสำหรับสายกาแฟสดนะครับ หรือว่าใครที่กำลังหาซื้อจะเปิดคาเฟ่เล็กๆ เปิดร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยผมได้แปะตะกร้าแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ ผมกดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ